จากคลิปนี้ที่ทุกคนเห็นที่เอิญลงใช่ไหม แล้วมันเป็นกลางคืน แล้วคนคิดว่าเอิญอ่ะใส่นมผงให้ลูกเขา แต่ก็แม่ๆมาแนะนำแหละ ประมาณว่าให้เอา นมให้เอาน้ำเปล่าใส่ก่อนแล้วค่อยเอานมผง แต่จริงๆแล้วอ่ะเครื่องนี้มันเป็นเอิญเอาไว้อุ่นนมลูกทุกคน นี่ เห็นปะ
อ่า
มันเป็นน้ำนมที่เอิญปั๊มจากเต้าเอิญแล้วเอิญก็ไปแช่ตู้เย็นตู้เย็นจะอยู่ตรงนี้เลย
ตู้เย็นอยู่ใกล้เลย แล้วก็เนี่ยเครื่องปั๊ม
เออ เออ คือเอิญปั๊มปุ๊บคือจริงๆแล้วเอิญให้ลูกกินนมเอิญล้วนเลยนะ
<laughs>
คือให้ลูกกินนมล้วน <laughs> ใช่ค่ะ
อารมณ์ดี
เอิญอ่ะให้ลูกกินนมจากเต้าเอิญล้วนเลยนอกจากคุณพ่อมีเอาให้ลูกกินนมผง
ใช่มีบ้าง
มีนมผงเพราะว่าตอนกลางคืน feel ประมาณว่า
ให้รอนาน
นม ปั๊มคือรอนมจากเอิญนานบางทีลูกเข้าเต้าอะไรเงี้ยคือบางทีเอิญหลับคิวให้เอิญพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่
ถ้าวันนั้นเอิญไม่ได้ปั๊มเลยเขาก็จะเอานมผงเครื่องนมผงมี
นี่นมผงก็มี
เห็นไหม นะ
นี่
แต่ตั้งแต่ทำนมผงมาไดเม่เพิ่งเคยกินแค่2 ครั้งตั้งแต่ไดเม่เกิดแต่ปกติเอิญจะให้เข้านมเอิญล้วนแต่เป็นเครื่องอุ่นนมจากเต้าเอิญนะคะพี่แต่ก็ขอ่บคุณนะคะที่แนะนำนะคะ
ใช่ ใช ดู แน่นเลยอ่ะกระตุกกระตุก
จริงๆแล้วเด็กคนนี้มันจริงๆแล้วนมของแม่อะเด็ก จำมั่มได้อะทุกคน
เออแค่ยัดยัดยัดเยอะๆหน่อย
แต่ละ เนี่ยเห็นปะมันแน่นนะจริงๆแล้วอะ
เฮ้ยดูเรามีความดี
จริงๆแล้วอะ
มีความสุขอะค่ะ
จริงๆแล้วอะ
อารมณ์ดีเหรอวันนี้
ดูหน้าสิอะจริงนะ คืออยากจะจุบแก้มลูกมากแต่จุบแบบยังไม่ได้อ่ะจริงจริงจริงดึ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 งว่าไงคะ